เรามาดูศัพท์ใหม่กันค่ะ
そうですか？
อย่างนั้นน่ะเหรอ ใช้ตอบรับสิ่งที่เป็นข้อมูลใหม่ที่เรายังไม่เคยทราบมาก่อน เวลาพูดให้ลงเสียงต่ำที่ท้ายประโยคค่ะ
では。
เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้น ใช้ตอนที่ได้ตัดสินใจอะไรบางอย่าง หรือว่าตกลงอะไรบางอย่างค่ะ
開けてください。
กรุณาอ้าปาก และคำนี้ค่ะ
先生。
เซนเซแปลว่าครูหรืออาจารย์ แต่โดยปกติแล้ว คนไข้มักเรียกคุณหมอว่าเซนเซแทนคำว่าอิชะ ซึ่งแปลว่าหมอโดยตรงค่ะ เรามาถึงขั้นตอนของการวินิจฉัยและการรักษากันแล้วนะคะ รูปประโยคที่เกี่ยวข้องมีอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
お待たせしました。
ขอโทษที่ให้รอนานนะคะ
虫歯はありません。
หมอตรวจไม่พบฟันผุค่ะ
レントゲンを取りますので、あちらへどうぞ。
ต้องทำการเอ็กซเรย์นะคะ เชิญด้านโน้นค่ะ
虫歯があります。
คุณมีฟันผุค่ะ
詰め物をします。
หมอจะรักษาโดยการอุดฟันค่ะ
歯を抜きます。
หมอจะรักษาโดยการถอนฟันค่ะ
今日治療しましょうか？どうしますか？
คุณจะรับการรักษาวันนี้เลยไหมคะ หรือเอาอย่างไรดีคะ
治療の予約をしてください。
หมอจะนัดวันให้คุณมารับการรักษาค่ะ
予約は受付でお願いします。
กรุณาติดต่อที่ประชาสัมพันธ์เพื่อลงวันนัดที่สะดวกค่ะ
さようなら、お大事に。
ลาก่อนค่ะ หายไวๆนะคะ